สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้ พามาที่ N and B Natural Bee สาขาโลตัส อมตะนคร แห่งนี้ครับ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งสาขาความอร่อยของพิซซ่าเครปที่ให้บริการแบบซื้อกลับบ้านเท่านั้น บรรยากาศภายในร้านตกแต่งด้วยโทนสีเหลืองทองและสีน้ำตาล เน้นความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติ เพราะที่นี่เขานำส่วนผสมของน้ำผึ้งดอกลำไยมาประกอบสินค้าทำให้ได้ความหวานที่เป็นประโยชน์ครับ ส่วนตัวแป้งและชีสนั้นนำเข้ามาจากต่างประเทศเลยล่ะครับ รังสรรค์เป็นเมนูมากมาย อย่างพิซซ่าเครปฮาวายเอียน เมนู signature ที่ขายดิบขายดีมาตลอด สิบหก ปี ใน หนึ่งร้อยสิบ สาขาทั่วประเทศ mini box ที่มีไส้ให้เลือกมากมาย ไส้กรอก twin กับเนื้อเน้นๆ เต็มเต็มๆคำ ที่สำคัญทุกเมนูของ N and B Natural Bees ทำวันต่อวันไม่มีค้างคืนครับ แต่เมนูที่ N and B Natural Bees สาขาโลตัสอมตะนคร จะส่งมาต้อนรับกูรูอาหารคุณหรีดและพิพันธ์ในวันนี้ เป็นเมนูล่าสุดที่คิดค้นขึ้นมา เพื่อให้ได้ความอร่อยเลิศและดีต่อสุขภาพครับ จะเป็นเมนูอะไรตามคุณหรีดไปกันเลยครับ
เช้าวันนี้อร่อยเลิศมากับเมนูที่เหมาะกับทุกมื้อ วันนี้หรีดอยู่ที่ร้าน N and B Natural Bees วันนี้ผู้ที่ยืนอยู่ข้างๆหรีดเป็นเจ้าของร้าน ผู้ที่คิดค้นสูตรต่างๆ และรูปแบบต่างๆด้วย นั่นคือคุณบุญประเสริฐผู้พันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณบุญประเสริฐคะอ้าวบอกเรามาเลยว่า วันนี้นะคะ N and B ภูมิใจนำเสนออะไร
พิซซ่าเครปผักโขม
พิเศษไงจ๊ะอืม
เราเอามาผสมผสานระหว่างเครปกับพิซซ่า เราก็พัฒนาตัวสินค้าเราเองครับ ให้มีคุณค่ามากกว่านั้นอีกโดยใส่ผักโขมเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
ผักโขมเนี่ยมันต้านอนุมูลอิสระนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ชะลอวัยนะฮะชะลอวัยนะครับ
อ่าชะลอวัย ค่ะ
แล้วรสชาตินี่อร่อยมากครับ
มีอะไรอีกจ๊ะ
นอกจากนั้นก็จะเป็น signature ของเรานะครับ พิซซ่าเครปฮาวายเอียนครับ
อืม จานนี้ขอบอกเลยว่า อร่อยมาก ทานเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้นเลย เพราะมันมีความลงตัวของ
สับปะรดสดๆนะครับแล้วก็กับชีสนะครับ
อืม
กินแล้วยืดเหมือนพิซซ่าเลยครับ
ค่ะ อืม อ่ะ มีอะไรอีกจ๊ะ
นอกจากนั้นก็จะเป็นตัว mini box ครับ
mini box ง่ายต่อการหยิบจับมารับประทานใส่รถได้เลย จะเดินทางไปไหน ประจำข้างกายเราไว้ได้ เป็นไงคะ แต่ละเมนูที่ N and B Natural Bees ไม่ใช่อร่อยธรรมดาค่ะ ขอการันตีว่าอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน N and B Natural Bees สาขาโลตัสอมตะนคร ตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิทภายในศูนย์การค้าเทสโก้โลตัสสาขาอมตะนคร ด้านหน้าฟู้ดคอร์ทชั้นหนึ่ง ครับเบเกอรี่เครื่องดื่มรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ เพราะอร่อยอย่างเดียวไม่พอ ถ้าเป็นคุณหรีดต้องอร่อยเลิศเท่านั้นครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศอาหารเพื่อสุขภาพ วันนี้เราจะพูดเรื่องประโยชน์ของน้ำผึ้ง น้ำผึ้งธรรมชาติเนี่ยมีประโยชน์มากๆ ในน้ำผึ้งนั้นมีวิตามินซี วิตามินบี รวมถึงสารที่พวกเราต้องการมาก นั่นคือสาร antioxidant ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆของร่างกายนะคะ คุณจะได้ไม่เป็นโรคอัลไซเมอร์ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ